อันนี้มัน
เขาอยากขึ้นเวที
7 8แล้วมันขึ้นที่1 2 3 4 5 6 7 8 มันเป็น1
ลูกคอยชน อันนั้น
2 3 4หมุน5 6 7 8จีบ1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8ใช่ไหม
7 8 1 2 5 6 7
ปุ๊บแล้วก็หยุด
8 1 2 3 4 5 6 ฮึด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 
อันนี้มันจีบหนึ่งไม่อันนี้มัน1 2 3 4หมุน5 6 7 8จีบ1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4รวบ 5 6 7 8
กระเป๋าแม่มา แม่กระเป๋ามา กระเป๋ามา
เอาทำนี้ก่อน ทำนี้ก่อน
งาน
นั่งลงเอาเห็นไหมเขาทำเอาทำนี้ก่อนทำนี้ก่อน
<laughs> ทำยังไงนะเมื่อกี้นี่
เอาทำยังไงก่อน
ยายมาไม่ทันเอาใหม่
เอาทำเอาก่อนขึ้นเวทีทำไง
โอ้ <laughs>
เก่งมากนะแล้วลุงพาขึ้นเลย
พี่พลอยน้องเพชรทำด้วยลูกน้องเพชรไปซื้อ
4
นี่ค่ะข้าวโพดตัวหนอนเอาค่ะ
5 7 8
ไม่
1 2 3 4
เขาอยากได้ของเล่น
<laughs> อ๋อ
5 6
อยากได้ของเล่น
7 8 1 2 3 4 5
พ่อดีครับกินข้าวพ่อ
6 7 8
มวนนอนแห้งงานบวช
2 2 7 7 8 6แม่บอกไปฝั่งนั้นหน่อย ไปฝั่งนั้นหน่อยใช่ แล้วก็ดู
เอาข้าวโพดใส่อีกกันเลยเอา
คุณหญิงก็เดี๋ยวเข้ามาอีกสิ
พี่พลอยเลยขี้เล่น เอาไปเลย พี่พลอยขี้เล่นมากเลย ดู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  น้องเพชรจ้าน้องเพชรสวัสดีจ้าก่อนเพชรสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ดูน้องเพชรน้องเพชรทำยังไง โอ้โห ปิดประตูแล้วปิดประตูแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เอาเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงให้ยายเตี้ยลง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  สารวันมันเดินเตี้ยลงเตี้ยลง ให้ตีเราพาใกล้ เอาไปตีพี่นะเจ็บนะพี่เจ็บนะ พี่เจ็บนะอย่าตีลูก น้องพลอยจ้ะ น้องพลอยจ้ะ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มาหายายมาหายาย เร็วเร็วเร็วมาหายาย สารวันมันเดินไม่ตรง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 สารวันมันเดินไม่ตรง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 เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยอุ้ยเตี้ยลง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 สารวันมันเดินไม่ตรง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  ใครอยู่ในนั้น ใครอยู่ในนั้นนี่ไงอุ้ยตามมาแล้ว ตามมาแล้ว ตามมาแล้ว ปิดตาไว้เลยปิดตาไว้นี่ตามมา เรียกเรียกเลยเรียก มาเรียกจ้าก่อน